มื้อนี้พามาเบิ่งภารกิจเด็กฟาร์มจ้า มื้อบ่ได้ไปโรงเรียน ลูกๆก็ต้องมาซอยงานพ่อแม่ค่ะ อย่าฟ้าวดราม่าเด้อว่าใช้แรงงานเด็กเนาะค่ะ เฮาจะฝึกให้ลูกเฮ็ดเท่าที่ลูกเฮ็ดได้ รับผิดชอบหน้าที่เท่าที่เพิ่นรับผิดชอบได้เนาะค่ะ มื้อนี้เป็นการทำความสะอาดโรงเรือนไข่เชื้อ เก็บไข่ให้เรียบร้อยเนาะค่ะ เพื่อที่จะส่งลูกค้า อันนี้เป็นโรงเรือนไข่เชื้อของฟาร์มเฮาเนาะค่ะ กรงที่เป็นชั้นๆอยู่นี่เป็นกรงสำหรับใส่นกกระทาระยะไข่ เอิ้นว่ากรงตับจ้า โรงเรือนนี้เนาะค่ะ สามารถบรรจุนกได้สูงถึง 30,000 โตจ้า สำหรับคนที่ถามมาว่ามือใหม่ให้แนะนำแหน่เนาะจ้า เฮาก็แนะนำให้เลี้ยงนกกระทาระยะไข่นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเลี้ยงนกใหญ่จั่งใดก็ง่ายกว่าเลี้ยงนกน้อยเนาะค่ะ ต้นทุนอาจจะสูงกว่าแหน่เนาะค่ะ แต่ว่าการเลี้ยงนกน้อยยาก แล้วก็เปอร์เซ็นต์การรอดก็ยากนำเนาะค่ะ สำหรับมือใหม่จ้า สำหรับนกไข่เนาะค่ะ เราจะทำความสะอาดโรงเรือนอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง เพื่อบ่ให้เกิดการหมักหมมเนาะค่ะ ก็บ่ดีต่อสุขภาพนกจ้า ให้อาหารเช้าแลง ส่วนน้ำก็ต่อเป็นระบบน้ำอัตโนมัติให้เพิ่นกินตลอดเวลาค่ะ นกกระทาระยะไข่ เพิ่นสิต้องการแสงสว่างอย่างน้อยมื้อละ 16 ชั่วโมงค่ะ โปรตีนที่กินเนาะค่ะ ในอาหารบ่ต่ำกว่า 22% จ้า เฮาดูแลดี บรรยากาศดี อาหารพร้อม โรงเรือนสะอาดเนาะค่ะ อากาศถ่ายเท สุขภาพนกก็ดี การให้ผลผลิตก็ดีตามมานำจ้า หลังจากที่เพิ่นเก็บไข่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นพากันปัดกวาดเช็ดถู อุ้ย บ่ได้ถู <laughs> ปัดกวาดเนาะค่ะ โรงเรือนก็จะดูสะอาดขึ้นเนาะค่ะ น่าเข้า บ่แค่สุขภาพนกดีเนาะค่ะ สุขภาพจิตคนมาให้อาหารเห็นโรงเรือนสะอาดก็ดีไปนำจ้า ฟาร์มนกกระทากิจนิยาจ้า